โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้ากราฟทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้วันแม่นะ วันที่เดือนวันที่ สิบสอง เดือน แปด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อยู่หน้ากราฟทองคำนะครับ ราคาประจำวันนะครับ ก็คือราคาราคาณปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ สามสามห้าสอง นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ จากเมื่อวานนะ แผนเมื่อวานนี้เรามองเป็นหน้า sell เนาะนะครับ ที่เราบอกกันว่าถ้าขึ้นไปแล้วทำไส้ นะครับ เราจะรอฝั่ง sell กันนะครับ แต่วันนี้ แผนหลังจากที่เรา อัดคลิปกันไปแล้วเนี่ย แผนมันเปลี่ยนนะครับ มันมีการเบรกลงมาเนาะนะครับ เราเห็นชัดๆเลยว่ามันเบรกลงมานะครับ ทะลุเลยนะ ผมก็เลยรอให้มันเบรกลงไปก่อนนะครับ พอมันรอรอให้มันเบรกลงไปเนี่ย ผมก็เลย follow sell ตรงนี้เลยนะครับ พอ follow sell เสร็จปุ๊บเราก็ให้สัญญาณกับตรงนี้ สามสามหกแปด สามสามหกเจ็ด นะครับ พอให้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เป็นไงครับ sell ลงมานะครับ ระยะนี้นะครับ ระยะนี้ก็ เท่าไหร่ครับ สองพัน จุดนะครับ ก็ ที พี กันไปนะครับ สองพัน จุดนะครับ ระยะนี้นะนะครับ เก็บกันไปนะครับ ทีนี้นะครับ มีการเบรกลงมาแล้วพักตัวนิดหน่อยนะครับ พักตัวนะครับ แล้วมีการสะสมราคาเนาะนะครับ เป็นข้าวหลามตัดเข้าละอ่าเป็นสามเหลี่ยมเนาะนะครับ ทีนี้นะครับ เขามีโอกาสที่มันจะขึ้นไปกวาด แนวรับโซนนี้นะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แนวรับกรอบ กรอบนี้นะนะครับ มีโอกาสขึ้นไปก่อนนะครับ เนาะ แล้วก็ลงต่อนะครับ เพราะเป้าหมายเนี่ย ถ้าเราได้ดูใน time frame ของ week เนี่ยนะครับ week เนี่ย มีโอกาส ที่ week เนี้ยอาจจะปิดแดงก็ได้นะครับ ปิดแดงก็ได้เนาะ ปิดแดงเต็มแท่งเนาะ แต่อาจจะไม่หลุด low นี้นะครับ อาจจะไม่หลุด low นี้ น่าจะลงมาเล็บ น่าจะลงมาเก็บของประมาณโซนนี้ แล้วก็ปิดแดงนะครับ และอาทิตย์หน้าเนี่ย มีโอกาสที่จะปิดเขียวนะครับ เพราะตรงเนี้ยเราอะมองว่าการที่เขาจะขึ้นเบรกได้เนี่ย การที่เขาจะขึ้นเบรกเหนือตรงนี้ได้เนาะนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะ สะสมราคาไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ สะสมราคาสักพักหนึ่งก่อน แล้วมีโอกาสที่มันจะบิด ขึ้นไปเลยนะครับ แต่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงสะสมของนะครับ เพราะฉะนั้น ดอดาวนะครับต้องสูงหน่อยนะครับ จะต้องเหมือนเกาะหลังเขาให้ได้แล้วกันเนาะ เกาะหลังเขาให้ได้นะครับ ช่วงนี้จะต้องอยู่กับเขาให้ได้นะนะครับ ไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้เรา ไปแล้วนะครับ เราให้ราคา เราให้ ราคาเทรดไปแล้ว เมื่อกี้นี้ให้แผนไปแล้วนะครับ ให้แผนหน้า sell ไปนะครับ ให้แผนหน้า sell ไปนะครับ เนาะเขาขึ้นมาเคลียร์ นะครับ แต่ยังไม่โดน stop loss เรา ยังไม่โดน stop loss เรานะครับ stop loss เราคือ ห้าเจ็ดห้าแปดนะนะครับ เห็นปะเขาขึ้นมาเคลียร์แนวรับแล้วเขาถอดไส้ แต่ถ้าเขายืนได้เนี่ยเขาก็จะไป sideway แล้วเขาเป็น up ไปเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติยืนไม่ได้นะครับ เขาจะร่วงต่อ ผมก็มองว่าเป้าหมายเนี่ย เขามีโอกาสลงต่อนะครับ ลงต่อถึงประมาณกรอบนี้ กรอบราคาประมาณนี้ นะครับ แต่ตอนนี้ อาจจะหลอกคนฝั่ง buy ก่อนก็ได้นะครับณตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ากราฟเนี่ยเฉลยทางไหนนะครับ วันนี้มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง เพราะวันนี้ แต่เปอร์เซ็นต์มันมาทางฝั่งหน้า sell มากกว่านะครับหนึ่งเป็นการพักตัวนะครับ แต่ยัง แต่รู้สึกว่ายังไม่จบ ขาลงนะครับ ขาลงระยะสั้นยังไม่จบเนาะนะครับเขาหลุด neckline มาแล้วนะครับเขาหลุด neckline เขาแล้วหลุดโซนมาแล้วด้วยเนาะนะครับพอชนแนวรับเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะซื้อขึ้นอยู่แล้วนะประมาณ สี่สิบสี่ศูนย์นะนะครับ ทีนี้ จากการที่เขาจะขึ้นเนี่ยเขาต้องขึ้นไปแล้วล่ะเนาะเขาต้องขึ้นไปแล้วนะครับแล้วรอสะสมราคาเพื่อ น่าจะทุบต่อเหมือนกันนะนะครับ เพื่อจะย่อต่อเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย ก็ต้องรอโซนเหมือนกันนะครับ ผมเองก็มองว่า ให้เล่นฝั่ง sell น่าจะ น่าจะง่ายน่าจะง่ายกว่า และน่าจะ คุ้มกว่านะนะครับ เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะ มีโอกาสที่มันจะร่วงนะครับร่วงลงต่อนะสำหรับทองคำนะครับ อืม เพราะเนี่ยแนวรับเนี่ย ห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยไปไม่รอดนะไปไม่ถึงเนาะ ไปไม่ถึงนะครับเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยก็จากจุดนี้จากจุดนี้เนาะ ขึ้นมาก็เจ็ดร้อยจุดนะครับเห็นไหมการสวิงของเขาอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะตอนนี้เบรกเต็มแท่งแล้วนะครับเราเห็นเบรกเต็มแท่งแล้ว นะครับเดี๋ยวรอดูว่า ถ้าเขาขึ้นแรงๆแล้วเขาย่อย่อแล้วยืนได้ยืนหกสิบได้ เขาก็จะไปต่อนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้นะครับยืนไม่ได้ เขาจะลงแล้วเขาจะหลุดเลยเนาะ จังหวะ sell ถ้าเขาลงมาปุ๊บเราก็รอตรงนี้ เราก็รอตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะครับย่อมาชนปุ๊บแล้วค่อยเข้าเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะของ เล่นเนี่ยผมยังมองอยากจะให้ฝั่ง sell อยู่นะ นะครับผมอยากจะให้ฝั่ง sell อยู่นะครับ แต่ยังไม่ confirm แผนนะครับยังไม่ confirm แผน ลักษณะที่ผมอยากจะให้ก็คือน่าจะมา sell กันตรงนี้ แล้ว stop นู่นเลย นะครับ นู่นเลยเจ็ดสิบก็ได้นะครับ เนาะ นะครับ stop ไกลหน่อยนะครับแล้วก็รอเลย นะครับลงมาถึงนี่เลย สามพันสามร้อย เลยนะครับ เพราะว่ามีกรอบเขียวนะมันมีกรอบเขียวอยู่นะครับก็อยากจะให้ เก็บ run ระยะยาวลงมานะครับ เนาะ ลักษณะแผนก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอ รอดูนะครับว่าเขายืนได้ไหมนะครับแต่แผนนะก็อยากจะให้เล่นลักษณะนี้เนาะนะครับลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับบีบอัดตัวเองนะครับแล้วก็ เขาก็จะแบบนี้นะครับ เนาะ นะครับ ถ้าเรามองเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าลักษณะกราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ถูกไหมนะครับแต่เขามีโอกาสที่มันจะเบรกขึ้น เบรกลงเคลียร์ล่างเคลียร์บนก่อนนะครับสะสมตรงนี้นะครับแล้วเคลียร์ล่างเคลียร์บนแล้วก็ลงต่อนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราเองก็ต้อง แค่รอนะครับรอโซนตีกรอบดีๆนะครับกรอบเล่นเราก็จะประมาณนี้นะนะครับ หกสิบนะครับ ถึง ถึงห้าสิบเจ็ดนะกรอบนี้สามร้อยจุดนะครับโซนเข้าเรา นะครับสามร้อยจุดเนาะนะครับ คิดว่าน่าจะเล่นเป็นหน้า sell นะครับผมมองเป็น ผมมองลักษณะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะ นะครับให้มองเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ ระยะเก็บก็ประมาณ จากตรงนี้นะครับก็ประมาณ ห้าพัน จุดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเก็บก่อนเนาะอาจจะเก็บก่อนสมมุติราคาตอนนี้ปัจจุบันเนาะ นะครับอาจจะเก็บก่อนที่โลนี้นะครับโลนี้ วันนี้อาจโอกาสที่จะย่อถึงประมาณ สองพัน นะ ถึงประมาณโลนี้นะครับ อ่าถึงโลนี้ตึ๊บนะครับ เก็บโลนี้นะเก็บโลนี้นะครับอ่ะทองคำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะ confirm แผนอีกทีว่า แผนเนี่ยมันโอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องแก้ไหมหรือว่ายังไงนะครับเนาะ เพราะตอนนี้กราฟเองยังไม่ได้เฉลยเท่าไหร่แต่ลักษณะแผนเราจะเล่นประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับเมื่อวานเราก็เล่นนะครับก็ sell มาเนาะแล้วก็มีเล่นฝั่ง sell ตรงนี้อีกนะครับเนาะ ที พี กันไปจบนะครับจบแผนในไลฟ์สดเนาะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ส่วน บี ที ซี นะครับ ตอนนี้นะครับ ทะยานขึ้นไปแล้วนะ นะครับ ยังไปต่อนะครับ แล้วก็ยัง ยังไป ยังไปต่อได้อีกอ่ะ ยังไปต่อได้อีกนะครับ ย่อลงมาแล้วนะครับ ทะยานเมื่อวานนี้ขึ้นไปแล้ว เบรกทะลุนะครับ แล้วก็ยังต่อได้อีกเนาะนะครับ ย่อมาเก็บ ย่อมาเก็บอย่างเดียวนะครับ บี ที ซี เนาะนะครับ ยังมีโอกาสที่มันจะเติบโตขึ้นนะครับ เพราะว่า มีความต้องการของเหรียญนี้มากนะครับ นี่ demand supply มันค่อนข้างที่มันจะมีทั้งวันนะนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ บี ที ซี เนาะ แล้วก็สำหรับทองคำเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตตัวแผนเข้าไปใหม่นะครับ ว่าเราจะ confirm เล่นแบบไหนดีนะครับสำหรับ ตัวนี้นะนะครับ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวผมจะอัพแผนลงใน วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ในช่องทางเพจ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเปิดพอร์ตด้วยกันนะ ก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ข้างล่างนี้นะ แล้วก็กดลิงก์เปิดพอร์ตได้นะครับ เป็นโบรกเกอร์ของ เค ซี เอ็ม นะครับ โบรกเกอร์ถูกต้องถูกกฎหมายนะครับ มี license พร้อมนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ เจอกันครับ